สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้อดีๆนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกท่านนะสืบเนื่องมาจากกระแสที่ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับความ สนอกสนใจจากท่านผู้ชมมากมายเลยนะครับหัวข้อในวันนี้คือ ระหว่างพระหลักกับพระปั่นกระแส หรือพระต้องสงสัยว่าจะเป็นพระปั่นกระแส จะเก็บพระอะไรดีผมมาให้ข้อมูลความรู้กับท่านในคลิปนี้และคลิปนี้มีคำตอบแน่นอน เริ่มกันเลยนะครับ นะฮะเริ่มกันเลยนะครับ พระหลักกับพระต้องสงสัยต่อไปนี้ผมจะใช้คำว่าพระต้องสงสัยถ้าผมพูดคำว่าพระต้องสงสัยคือพระต้องสงสัยที่ อาจจะเป็นพระปั่นกระแสผมใช้คำว่าอาจจะนะครับอาจจะอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะฮะขออนุญาตซอฟแสงนิดนึงน่าจะซอฟแสงสักหน่อยนะครับนะฮะก็ไปดูกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ว่าจะดูยังไงว่าเป็นพระปั่นกระแสหรือเปล่านะครับก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับระหว่างพระหลักกับพระปั่นกระแสเนี่ยเราจะเก็บพระอะไรดีครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะก็เรามาดูนะครับก่อนอื่นนะฮะผมบอกท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดฟังอีกครั้งนะครับผมบอกทุกท่านเลยนะครับว่าท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมข้อมูล ข้อมูลของผมที่จะมอบให้กับทุกท่านด้วยความหวังดีและด้วยความที่จะให้ความรู้จากประสบการณ์ของผม ในการสะสมพระมา ร่วมสามสิบกว่าปีนั้นเนี่ยผมพอมีประสบการณ์ซึ่งท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อผมท่านต้องใช้ วิจารณญาณในการไต่ตรองว่าสิ่งที่ผมให้ข้อมูลนั้น นะครับเป็นประโยชน์หรือไม่เชื่อถือได้แค่ไหนเห็นด้วยหรือไม่เป็นสิทธิของท่านหน้าที่ของผมคือให้ความรู้ให้ข้อมูลหน้าที่ของท่านคือตัดสินใจและลองไปไต่ตรองดูอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมได้เป็นผู้ให้ผมมีความสุขเรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยหรือไม่ เป็นปัญหาของท่านเป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของผมนะครับเราเริ่มกันเลยนะฮะครับ พอพูดถึงพระหลักนะครับซึ่งผมพูดไปหลายคลิปมากแต่ก็ต้องทวนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ พระหลักคืออะไรครับพระหลักก็คือนะครับพระเครื่องที่วงการพระเครื่องเล่นหากันมานานนะครับนะฮะ เล่นหากันมานานมีราคานะเป็นรุ่นเป็นพิมพ์เป็นพระแท้ไม่ต้องพูดถึงเป็นรุ่นเป็นพิมพ์ที่เขาเล่นกันมีราคามานานจนบัดนี้ก็ยังมีราคามานานนะครับถ้าสงสัยว่าพระหลักคืออะไรนะครับพระหลักก็คือพระที่นะฮะที่ผมบอกไปแล้วหนึ่งนะครับที่วงการพระเครื่องเล่นกันมานานแล้วก็มีราคานะฮะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือนะครับถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเข้าไปเปิดในโบชัวงานประกวดพระเครื่องนะครับ เปิดสักสองสามงานแล้วรายการมันซ้ำกันนะครับมักจะมีนั่นนะคือเป็นพระเครื่องที่เป็นพระหลักนะครับมักจะมีคำว่าพระหลักยอดนิยมนะฮะพระยอดนิยมกับ พระยอดนิยมทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ย รายการซ้ำๆกันนะเอาไปดูนะครับก็จะเป็นพระหลัก หรือถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆคือพระหลักก็คือนะครับก็ นอกจากความหมายสองความหมายที่ผ่านมาก็คือพระหลักก็คือ เอ่อ พระไปขายที่เชียงใหม่ก็ขายได้ไปขายที่ภาคใต้ก็ขายได้ มาขายที่กรุงเทพก็ขายได้ตะวันตกออกตะวันตกอีสานขายได้หมดนะครับเนี่ยคือพระหลักที่วงการเล่นกันนะครับซึ่งผมพูดไปเยอะละนะครับนะฮะ สิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือนะครับพระหลัก นะครับมีจำนวนเท่าเดิม นะโปรดฟังอีกครั้ง พระหลักมีจำนวนเท่าเดิมนะ นะครับมีจำนวนเท่าเดิมนะผมสมมุติว่าพระหลักสมมุตินะครับพระหลักมีทั้งหมดทั้งทุกรุ่นรวมกันละสมมุติมีอยู่ประมาณ ห้าแสนองค์ นะสมมุติห้าแสนองค์ส่วนนี้ผมเปรียบเปยแล้วกันนะ ห้าแสนองค์น้อยไปมั้งเอาว่าหนึ่งล้านองค์แล้วกันนะฮะสมมุติพระหลักมี หนึ่งล้านองค์นะครับก็ คงมีล้านองค์เท่าเดิมและในพระหนึ่งล้านองค์เนี่ยนะครับ นะฮะอาจจะมีประมาณสักหนึ่งแสนองค์ที่เป็นพระหลักยอดนิยมที่แพงมาก นะครับ พระหลัก ก็ยังมีแค่หนึ่งล้านองค์นะครับแต่คนเล่น นะครับเมื่อประมาณ นะฮะเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วอาจจะมีคนเล่นอยู่แค่ประมาณหนึ่งแสนคนนะครับแต่วันนี้คนเล่นประมาณยี่สิบล้านคนแต่พระหลักยังคงมีแค่หนึ่งล้านองค์ถามว่าพระหลักราคาจะขึ้นไหมครับ คำตอบคือ ขึ้นแน่นอนแล้วขึ้นอย่างออโตเมติกครับเพราะพระหลักจำนวนเท่าเดิมแต่คนเล่นมากขึ้นเป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าจากแสนคนเมื่อสี่สามสี่สิบปีที่แล้วนะที่เล่นกันอยู่ประมาณตอนนี้มันกลายเป็นสิบล้านคนแต่พระหลัก สมมตินี่ผมสมมติแค่หนึ่งล้านองค์เท่าเดิมดังนั้นพระหลักจะขึ้นโดยออโตเมติก ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบไม่ว่าท่านจะเล่นหรือไม่เล่นพระหลักยังคงต้องขึ้นตลอดเวลานะครับถ้ามีโอกาสผมจะยกตัวอย่างนะครับนะซึ่งผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าพระหลักราคาไม่แพงมีเยอะแยะเลยมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นเรตติ้งที่ถล่มทลายนะครับกลับเข้าไปดูนะฮะ นะอ่ะส่วนพระปั่นกระแสหรือพระต้องสงสัยว่าจะเป็นพระปั่นกระแสซึ่งผมไม่ได้ฟันธงลงไปว่าพระอะไรนะครับคือพระปั่นกระแสหรือพระต้องสงสัยที่จะปั่นกระแสนะครับ พระเหล่านี้นะครับ ก็มีความเสี่ยงถูกไหมฮะ อ่าผมยกตัวอย่างแล้วกันนะออกจากวัดมีประมาณสัก ผมให้หมื่นองค์ นะครับผมผมยกแค่ยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างพระหลักออกจากวัดมีหนึ่งหมื่นองค์สมมุติสมมุติภาพรวมนะฮะ แต่พอมันเริ่มมีการนะครับ ราคามันปั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเป็นอีกสองหมื่นองค์นะครับ สองหมื่นองค์เสร็จก็มีการนะครับแหมนะฮะสนุกสนานนะครับ มีความเชื่อความศรัทธาก็สุดแท้แต่ท่าน จากสองหมื่นองค์เดินคนเดิมหนึ่งสร้างอีกสองหมื่นเนี่ยแล้วมาจากไหนก็ไม่รู้ให้อีกห้าหมื่นนะครับแล้วมาจากไหนไม่รู้อีกหกหมื่นองค์อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะไม่มีความแน่นอนอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเหตุผลเดียวนะครับไว้จะมีข้ออื่นนะฮะหัวข้ออื่นจะพูด ไม่มีความแน่นอนของการการสร้าง นะครับ ไม่รู้จะจบที่เมื่อไหร่ในการสร้างอย่างนี้นะครับแล้วก็นะฮะ นะครับก็ มันมันไม่มีการจำกัดและสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่ยังมีการ ปั่นกระแสเข้าไป ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับนะฮะการที่เราจะเก็บพระต้องสงสัยว่าจะเป็นพระปั่นกระแสนั้น ไม่มีความผิดนะครับนะครับซึ่งอนาคตอาจจะกลายเป็นพระไม่ปั่นกระแสก็ได้ถูกไหมครับแต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมครับนี่ผมยกแค่ตัวอย่างเดียวการสร้างที่ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าบางทีวัดไม่ได้สร้างนะฮะไม่รู้ใครสร้าง นะฮะซึ่งผมจะพูดต่อไปในอีกหัวข้อหนึ่งอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเดียวนะยังมีอีกหลายตัวอย่างนะซึ่งจะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะฮะเพราะนั้น ในขณะที่ พระหลัก มีเท่าเดิม ไม่มีการสร้างขึ้น กับอีกพระอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่สร้างขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าใครสร้างวัดไม่ได้สร้างแล้วอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะฮะไม่ได้ใช้ที่เฉพาะเจาะจงนะฮะ ก็มีความเสี่ยง ที่ไม่แน่นอนมีความต้องสงสัยว่าจะเป็นพระปั่นกระแสซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรคือยังไงนะฮะถูกไหมครับนะฮะ นะฮะแล้วถ้าสมมุติท่านจะต้องผมยกตัวอย่างเลยถ้าท่านจะต้องไปจมเงินกับพระเหล่านี้ประมาณสักสองหมื่น ผมยกตัวอย่างนะฮะไปจมเงินกับพระที่ต้องสงสัยแล้วว่าจะเป็นพระปั่นกระแสสักสองหมื่นนะสิบองค์อาจจะรวมกันแล้วแค่สองหมื่น กับถ้าคุณเอาเงินสองหมื่นมาซื้อพระหลักสักองค์หนึ่ง ที่พระหลัก ไม่มีความเสี่ยงเลย นะครับไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ หรือเอาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะที่ไม่เสี่ยงเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ในจำนวนเงินที่เท่ากันคุณควรจะเก็บพระอะไรดีผมก็สุดแท้แต่ท่าน นะครับระหว่างที่มีความเสี่ยงสูงกับที่ไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะฮะตลอดประสบการณ์ผมตลอดสามสิบปีนะครับนะครับถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่รวยล้นฟ้านะครับ ผมเชื่อว่าตลอดสามสิบปีที่ผมเก็บพระมาหรือคุณเก็บพระมาสามสิบปีก็ได้นะครับผมว่าจะต้องมีบางช่วงที่คุณ ต้องใช้เงิน ถูกไหมครับบางช่วงที่คุณอาจต้องใช้เงิน แล้วพระที่คุณไปเก็บ ถ้ามันเป็นพระที่เป็นพระหลัก มันกลายเป็นเงินได้ทันทีนะครับจะถูกจะแพงเป็นเงินทันทีครับถ้าท่านเก็บเป็นเก็บพระหลักสวยแท้และดูง่ายสี่ประการนี้นะตามหลักสโลแกนของโด่งสาธรที่พูดมาซ้ำซากพูดตลอดเวลานะครับให้ทุกท่านเก็บพระตามสไตล์ของผมซึ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับ นะฮะให้เก็บพระหลัก สวยแท้และดูง่ายเพราะหลักทั้งสี่ข้อจะทำให้พระของท่านเป็นทรัพย์สินและมีมูลค่าตามกาลเวลาที่ผ่านไป เงินอยู่แน่นอน จะถูกจะแพงได้เงินแน่นอนนะครับนะฮะ พอผมพูดตรงนี้หลายคนก็บอกว่าอะไรก็เป็นเงินเป็นทองผมไม่ได้หมายความว่าจะให้ท่านมาเก็บสะสมพระเป็นเงินเป็นทอง แต่ถ้าเลือกได้ระหว่างพระองค์หนึ่งที่เป็นพระต้องสงสัยนะฮะ สองหมื่นกับอีกองค์หนึ่ง ที่ภายเป็นพระหลักราคาสองหมื่น ตรงนี้อาจจะห้าองค์รวมกันสองหมื่นก็ได้นะแต่ไม่รู้ละกับมูลค่าสองหมื่นแล้วที่คุณไป ไปจับพระต้องสงสัยแล้วกันนะกับอีกองค์หนึ่งเป็นพระหลักสองหมื่นเท่ากัน ผมไม่รู้นะถ้าคุณเลือกได้คุณจะเก็บพระอะไรครับในขณะที่สิบปีผ่านไปอันนี้อาจจะเป็นศูนย์ นะ อันนี้สิบปีผ่านไปสองหมื่นมันจะกลายอาจจะกลายเป็นสี่หมื่น เผลอๆอาจจะมากกว่านั้นนะฮะ นี่ผมแค่ average สิบปีหนึ่งเท่านะครับตรงนี้กลายเป็นสี่หมื่นตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์ ท่านจะเก็บพระอะไร นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ประสบการณ์ผมสามสิบปีที่ผมเล่ามาผมไม่อยากจะเล่าเยอะเพราะนี่มันก็สิบนาทีเศษๆผมไม่อยากให้นานนะครับไว้ติดตามคลิปต่อๆไปครับที่ผมจะให้ความรู้กับท่านนะครับท่านต้องใช้พิจารณาในการไต่ตองนะครับก็ก่อนจะจบนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับรออยู่กดไลค์เลยพลังเพลินนะฮะช่วยผมหน่อยนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นบอดแคสต์กลมๆประมาณสิบสองคลิปล่าสุดให้ท่านได้ชมท่านคลิกเข้าไปเลยนะครับอาจจะมีตรงนี้และตรงนี้ที่เป็นคลิปต่อเนื่องที่เป็นประโยชน์นะฮะหรืออาจจะมีตรงนี้ก็ได้นะครับที่เป็นประโยชน์นะครับท่านก็กดติดตามต่อเนื่องไปได้นะครับครับสวัสดีครับ